ตอนนี้ผมก็แกล้งทำให้หน้าจอทีวีเสียแล้วครับ สมจริงไหมครับ
คนไหน បែកអស់ហើយហានេះញ៉ាំទៅនេះគាត់ឯណាទេទៀត
สวัสดีครับ ผมอ้ำ KSM คลิปนี้ผมจะมาแกล้งทำจอทีวีแตกนะครับ มาดูกันนะครับว่าทุกคนจะทำหน้าตายังไงจะโกรธแค่ไหน <laughs> หรือผมอาจจะโดนไล่ออกจากบ้านก็เป็นได้ <laughs> เฮ้ย นี่มันไม่ใช่เรื่องผีเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ ตอนนี้ทุกคนก็นั่งอยู่ที่กระท่อมหน้าบ้าน ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง จะน่าตื่นเต้นแค่ไหน <laughs> ไปกันเลยครับ นี่ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็แกล้งทำให้หน้าจอทีวีเสียแล้วครับ สมจริงไหมครับ
Okay.
แล้วผมก็จะแกล้งให้ทีวีมันคว่ำนะครับ เพื่อให้มันสมจริงมากยิ่งขึ้นครับ
แบกได้ โอ้คนไหน แบกเอาห้อยหานี้ เนี่ยทีนี้ ก็จะน่าเต้เต้
เอาหกเก้าอ่ะมั้ง อ้ำ
นี่บอลเราเท่านี้ เฮ้ยนุนี่เอานุ
บ่เบยให้เจ้าเบยเจ้าเอ็น
นี่
เบยให้เจ้า
โอ้ยเฮ้ยเจ็บที่ไหน โอ้นี่
นี่เบยให้เจ้าขึ้นอย่างน้ออ่าง
น่า
โอ้ขึ้นเบยให้เจ้ายังเจ้า
หนูยังจ่อยหนู
หน้าเบรกตนา
นั่นน่ะมันขึ้นอยู่สนุก
หนู
โอ้เบรกผม
เลยกัน
เอา
จะมือบ้านเลยเป็นหอยดู
จะมือบ้านตัวนี้
บอนเคยสร้างบอน
ขึ้นคันอ้าง เอาแม่อ้าง
พูดเลยนะ
หมดเลยนะ
ติงทำไม ไอ้เต้สตางคลิป ตังค่าคลิปเจเจ๋งเนี่ยติงทำไมก็ว่าเราเอา
จะมาเมื่อเบ๊ะ
ណាមើលយ៉ាងណាវាបៀតចោមីទី
นู่นนี่เดี๋ยวบ้านแบกเต หน้าใบตรา
បែកខាងក្នុង
บ้านแบกเต
ចោខាងក្នុងខាងហុំបែក
มันคุยเต
នេះកាត់សៀងកាត់សៀង
เดี๋ยวมันคุยเต
ណាធ្វើមើល
ดีบอย
មកហើយនោះឃើញស្នាម
จะได้ไหม
หน้าเบิกโอ้เคยเอง
ណាស្ដាប់អីទៅបើកធំមើលមើល
ไว้
โอ้ยเด้ก็ได้แต่ว่า
បានមើលទីវីដេអូ
เจ้ามัว
เรื่องเกิดเองคุยแต่ว่าที่จะรีบ
เฮ้ยเราพยายามขนาดนี้แล้วอะ
ไม่เป็นเราไม่รู้อะ
เบรกจอ
เอาครับดู
เจ๊มากระดับเจ๊
ขาวดำใช้เวียดตัว
มอย
กว่า 80% ของข้อความที่ส่งเข้ามาทาง Ask Your Siri
ครับทุกคนสำหรับแผนที่แกล้งแม่กับพ่อและคนในบ้านนะครับ ก็สำเร็จนะ <laughs> ทุกคนเชื่อสนิทใจเลยครับ หันไปคุยกับกล้องหน่อยแม่เชื่อไหม ยืนยันหน่อยวันนี้ไม่ได้เตรียมกันมา ยืนยันกับกล้องหน่อย
ประมาทแล้วเมื่อกี้นะว่าจะเตะนี่ เย
อันนี้ไม่ได้เตรียมกันมาจริงๆนะครับเป็นแผนที่ผมแกล้งวางเอาไว้คนเดียวครับทุกคนเชื่อสนิทมากเลยครับ
้ย เห็นจริงๆแล้วโจ้นี้
เห็นแล้วนี่ไงภาพมาแล้วนี่
เมื่อกี้ให้เห็นไหมอ่ะ
ครับ
เมื่อกี้ให้เห็นไหม
เห็นให้เห็นตอนแตก
ไม่ถ่ายกล้องนะเห็น
บาทเคยไอ้ นู่นนะนู่นกล้องอีกอันนู่น
ว่าจะโดนซื้อใหม่แล้วนะว่าแต่จะโดนซื้อใหม่แล้วนะด่าไม่จบ ยันจะถึงปี65นู่นด่า
นี่ครับตอนนี้ทุกคนงงมากครับ <laughs> กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
No. เดี๋ยวไปกระจกนะวิจะคนคุย เราคนออ้างก็คุย
โดนด่านี่สนุกจังเลยเนาะโดนด่านี่
อยู่เรียนมันไม่รู้
ครับสำหรับคลิปแรกนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับทุกคนเชื่อมากเลยครับว่าหน้าจอโทรทัศน์แตกครับ
จริงไม่ใช่แกล้งจริง เราจะเชียร์ได้ยังไม่
<laughs> เกือบโดนชุดใหญ่แล้วครับทุกคน
เกือบโดนแล้วนะ
ก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กด
เอ้ยจะได้แบบนี้ ยกถนนจ้า เย้
เจ๊เองเอ้ย
แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
คนโตเช็คไป
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย <laughs>